ค่ะเด็กๆทุกคนแล้วก็สวัสดีผู้ปกครองด้วยนะคะวันนี้ก็มาเจอกับครูนกในวันจันทร์ที่เท่าไหร่คะเด็กๆในวันจันทร์ที่10
พูดไป
มกราคม 2565 นะคะวันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้เรื่องสาระแห่งสีสันกันนะคะเด็กๆวันนี้เราจะมาเรียนรู้สาระการเรียนรู้ย่อยเรื่องชื่อของสีนะคะเด็กๆก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องชื่อของสี คุณครูก็จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันก่อนนะคะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลง
อืม
7 วัน 7 สีกันนะคะเด็กๆถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังเพลงและเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลง7 วัน 7 สีพร้อมๆกันนะคะเด็กๆไปกันเลยค่ะ
สัปดาห์หนึ่งมี7 วันหรือว่า7 วัน เรียกกันว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ก็อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอเข้าใจ ว่ามีสีอะไรมาอยู่คู่กันถึง7 วัน 7 วัน 7 สี 7 วัน 7 สีวันอาทิตย์สีแดงวันจันทร์นั้นสีเหลืองช่างสดใสวันอังคารสีชมพู อารมณ์ดีกว่าวันไหน วันพุธสีเขียวน่าหลงไหล วันพฤหัสบดีสีส้มวันศุกร์นั้นอยู่คู่กับสีฟ้า วันเสาร์นั้นวันสนุกมีสีม่วงคู่กันละลา ก็ครบ7 วัน 7 สี 7 วัน 7 สี 7 วัน 7 สี สัปดาห์หนึ่งมี7 วันหรือว่า7 วัน เรียกกันว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ก็อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอเข้าใจ ว่ามีสีอะไรมาอยู่คู่กันถึง7 วัน 7 วัน 7 สี 7 วัน 7 สีวันอาทิตย์สีแดงวันจันทร์นั้นสีเหลืองช่างสดใสวันอังคารสีชมพู อารมณ์ดีกว่าวันไหน วันพุธสีเขียวน่าหลงไหล วันพฤหัสบดีสีส้มวันศุกร์นั้นอยู่คู่กับสีฟ้า วันเสาร์นั้นวันสนุกมีสีม่วงคู่กันละลา ก็ครบ7 วัน 7 สี 7 วัน 7 สี 7 วัน 7 สี
อ้าวเด็กๆ เราก็ได้ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันเสร็จไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่กิจกรรมเสริมประสบการณ์กันต่อนะคะเด็กๆ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้ คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้สาระการเรียนรู้ย่อยเรื่องชื่อของสีกันนะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะชวนเด็กๆ มาหมุนวงล้อสีกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องสีจากวงล้อกันไปพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ
หมุนวงล้อสีกัน แล้วถ้าออกมาเป็นสีไหน เด็กๆช่วยตอบหน่อยได้ไหมคะ ว่าสีที่หมุนได้เขาเรียกว่าสีอะไร เอาละค่ะ เด็กๆสังเกตตรงลูกศรสีดำบนวงล้อนะคะ ถ้าลูกศรชี้ไปที่สีไหน เด็กๆตอบทันทีเลยนะคะ พร้อมไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปหมุนกันเลย หมุนติ้ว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  จะออกเป็นสีอะไรนะ ปลายลูกศรสีดำชี้ไปที่สีนี้ค่ะ ใครตอบถูกบ้างนะว่าเรียกว่าสีอะไรเอ่ย ต้องแล้วค่ะ สีนี้ก็คือสีชมพูนั่นเอง สีชมพู เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ พิง พิง สีชมพู เราไปหมุนวงล้อต่อกันเลยค่ะ เรามาหมุนวงล้อกันต่อเลยนะคะเด็กๆ พร้อมแล้วเริ่มได้เลย สังเกตที่ลูกศรสีดำนะคะ ว่าจะไปหยุดอยู่ตรงสีไหนเอ่ย สีนี้เขาเรียกว่าสีอะไรคะเด็กๆ ใครตอบได้ ม่วงนั่นเองค่ะ purple purple สีม่วง เก่งมากๆเลยค่ะ ไปหมุนกันต่อเลย มาทายสีกันต่อเลยนะคะเด็กๆ ดูสิคะว่ารอบนี้จะเป็นสีอะไร จะหยุดยังคะเด็กๆ ตึ๊ด สีที่ลูกศรสีดำชี้คือสีอะไรคะ เด็กๆ สีเหลืองนั่นเองค่ะ เด็กๆทายถูกกันไหมคะ สีเหลืองภาษาอังกฤษนะคะ yellow พูดตามนะคะ yellow เก่งมากค่ะ เราไปหมุนวงล้อสีกันต่อเลยดีกว่า มาทายหมุนวงล้อสีกันต่อนะคะ เด็กๆ ดูซิรอบนี้เราจะได้สีอะไรนะ สีนี้เลย ใครตอบได้บ้างคะ ค่ะ สีนี้ก็คือสีเขียวนั่นเองค่ะ green green สีเขียวก็เป็นสีที่เราพบเจอได้ทั่วไปเลย เวลาที่เราออกไปมองต้นไม้ใช่ไหมคะ หรือที่ที่เป็นป่าไม้ เราก็จะเจอสีเขียวเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เราไปหมุนวงล้อกันต่อเลยดีกว่า หมุนกันต่อเลยค่ะ มาทายดูนะคะว่าเราจะได้สีอะไร ชึบ เอ๊ะ สีนี้คือสีอะไรคะเด็กๆ ฟ้านั่นเองค่ะ light blue light blue สีฟ้าเด็กๆก็จะพบเจอที่ไหนนะคะ ถ้าเรามองขึ้นไปแหงนไปมองบนท้องฟ้า เราก็จะเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้านั่นเองค่ะ เยี่ยมเลย รอบนี้นะคะจะให้เด็กๆมีส่วนร่วมในการหยุดวงล้อสีนะคะ ให้เด็กๆพูดคำว่าหยุด ถ้าเด็กๆพูดหยุดเมื่อไหร่ครูแพ้ก็จะกดหยุดนะคะ แล้วเด็กๆก็ตอบสีให้ถูกนะคะว่าลูกศรชี้ไปที่สีอะไรนะคะ เริ่มเลย หมุนแล้วนะคะเด็กๆ ได้ยินเด็กๆพูดหยุดแล้ว เด็กๆดูสิคะว่าลูกศรสีดำชี้ไปที่สีอะไรคะถูกต้องค่ะ สีดำนั่นเอง สีดำนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ black พูดตามนะคะ black สีดำก็เป็นสีที่เด็กๆพบเห็นอยู่ที่ร่างกายของตัวเองเลย เด็กๆลองดูที่ผมของเด็กๆสิคะ เป็นสีอะไรเอ่ย สีดำนั่นเองนะคะ คิ้วของเด็กๆก็เป็นสี ดำนะคะ หรือ เด็กๆลองส่องที่กระจกนะคะ เด็กๆอาจจะเห็นดวงตาของตัวเองนะคะ เป็นสีดำด้วยนะคะ เยี่ยมเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปหมุนสีต่อไปกันเลย เรามาหมุนกันต่อเลยค่ะเด็กๆ อย่าลืมพูดคำว่าหยุดนะคะ หมุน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 อึ๊ช ลูกศรชี้ไปที่สีอะไรเอ่ย เยี่ยมเลยค่ะ สีน้ำเงินนั่นเอง สีน้ำเงินภาษาอังกฤษก็คือ blue เด็กๆพูดตามค่ะ blue เยี่ยมเลยค่ะ เด็กๆ พอตอบคุณครูแพรได้ไหมคะว่าสีน้ำเงินเด็กๆพบเจอที่ไหนบ้างนะ เวลาที่เด็กๆไปเที่ยวทะเลใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะเจอน้ำทะเลเป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้านั่นเองค่ะ เด็กๆ ต่อไปเราไปหมุนวงล้อกันต่อเลยค่ะ เรามาหมุนกันต่อเลยค่ะเด็กๆ อย่าลืมช่วยคุณครูแพรพูดคำว่าหยุดนะคะ หยุดที่สีอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ สีน้ำตาลนั่นเอง brown brown สีน้ำตาลค่ะ เด็กๆ เห็นสีน้ำตาลจากที่ไหนกันบ้างคะ ตอบได้ไหมเอ่ย ต้นไม้นั่นเองค่ะ ลำต้นของต้นไม้นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ มีทั้งน้ำตาลอ่อน น้ำตาลเข้มนะคะ หรือกิ่งไม้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนั่นเอง หรือเด็กๆลองมองไปที่รอบๆตัวของเด็กๆสิคะ ดูซิว่าที่บ้านเด็กๆมีของใช้อะไรที่เป็นสีน้ำตาลบ้าง ลองสังเกตดูนะคะ ต่อไปเราไปหมุนวงล้อทายสีกันต่อเลยค่ะ มาหมุนกันต่อเลยนะคะ เด็กๆ อย่าลืมช่วยคุณครูแพรพูดคำว่าหยุดด้วยนะคะ อึ๊ช สีอะไรคะเด็กๆ เย้ เยี่ยมเลยค่ะ สีนี้ก็คือสีขาวนั่นเองนะคะ white White สีขาว เด็กๆลองมองไปที่ร่างกายของตัวเองสิคะ ว่ามีส่วนไหนที่เป็นสีขาวบ้าง ลองส่องกระจกดูที่ดวงตาของเราสิคะเด็กๆดวงตาของเราก็เป็นมีตาสีขาวด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ลองยิ้มที่หน้ากระจกดูสิคะ เราก็จะเห็นฟันของเราเป็นสีขาวนั่นเอง เยี่ยมเลยค่ะเด็กๆ เราไปหมุนวงล้อกันต่อเลย หมุนวงล้อกันต่อเลยค่ะเด็กๆ อย่าลืมนะคะ ช่วยคุณครูพูดคำว่าหยุดด้วยนะ สีอะไรคะ ตอบได้ไหมนะ เก่งสุดๆเลยค่ะ สีนี้ก็คือ สีส้ม orange orange เด็กๆเจอสีส้มที่ไหนบ้างคะ บางคนบอกคุณครูแพรว่าผลไม้ใช่ไหมคะ ก็คือส้มนั่นเอง ส้มก็มีสีส้มนะคะ หรือเด็กๆลองมองข้าวของเครื่องใช้ที่บ้านของเด็กๆตอนนี้สิคะว่ามีอะไรที่เป็นสีส้มบ้าง เก่งมากๆเลยค่ะ เราไปหมุนวงล้อกันต่อเลย
ให้เด็กเป็นยังไงกันบ้างคะ เราก็ได้เรียนรู้เรื่องสีกันไปแล้วนะคะ เด็กๆก็พอจะรู้จักชื่อของสีกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่กิจกรรมอะไรกันต่อคะ เดี๋ยวเราเข้าสู่กิจกรรมสร้างสรรค์กันต่อนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้ คุณครูก็มีใบงานมาให้เด็กๆได้ทำอีกเช่นเคยนะคะ ใบงานในวันนี้เป็นการพิมพ์ภาพจากก้านกล้วยนะคะ เด็กๆเด็กๆใช้ก้านกล้วยนะคะ ในการพิมพ์ภาพเด็กๆสามารถทำผลงานกิจกรรมสร้างสรรค์ตามที่คุณครูอธิบายได้เลยนะคะวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ